สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายสิมาโชว์ต้นดอกไม้ค่ะ ยายเพิ่งซื้อมา ต้นบอนค่ะ ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นอิหยังก็คือ caladium caladium บ่ อาจสิเอิ้นบ่ถูกเนาะค่ะ สีนี้เพิ่นเอิ้นชื่ออะไรคะพ่อพี่น้อง เพื่อนๆรู้จักบ่คะบอกยายแหน่ยายก็บ่รู้ ยายก็รู้แต่ว่าต้นบอนเนาะ ยายเห็นแต่ซุมลูกซุมหลานเอื้อยพี่น้องเพิ่น ปลูกกันอยู่เมืองไทยเนาะยายเห็นยายก็เลยอยากได้ ยายซื้อมา3แบบค่ะ4แบบ เฒ่าแล้วหลงหน้าหลงหลัง <laughs> แบบนี้อีกสีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเสร็จก่อน เห็นไหมคะ เนี่ยแบบนี้ ข้างขอบจะเป็นเขียวๆค่ะตรงกลางก็จะเป็นสีแดงๆบ่รู้เพิ่นเอิ้นอิหยัง มันก็มีชื่อเนาะ ยายก็บ่รู้ชื่อ นี่ก็จะเป็น นี่ค่ะ ไม่รู้เขาเรียกคืออะไรนะคะ ยายก็รู้แต่ว่าบอนค่ะ บอนสี ก็แบบนี้จะเป็นใบลายๆค่ะ นี่ค่ะ ยายอยากได้แต่โดนแล้วล่ะ ยายก็หาซื้อมันก็บ่มีเนาะ แต่เพิ่งยายไปช้อปปิ้งวันเสาร์ เนาะ แล้วกันเอ้า ต้นบอนตัวนี้คือมายามนี้เนาะ ยามหนาวเลยเด้นี่ ยามสิเก็บข้าวกุเบิดแล้วเจ้าคือมายามนี้เนาะ เอาแม่เอาแม่ให้ฝรั่งกันเอาโลด แต่ยายสิได้ตุ่มผ้าไว้มัน <laughs> ได้ตุ่มผ้าห่มมาแล้วยามหนาวนี่ ลูกเพิ่นเอิ้นชื่ออิหยัง ยายก็บ่รู้ยายก็รู้แต่ว่าเขาเอิ้น บอนนะคะ caladium ภาษาอังกฤษเขาเรียก caladium เหรอคะหรือว่าอะไรยายก็ไม่รู้นะคะ ภาษาไทยก็ไม่รู้ชื่อมันค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ เห็นใบมันสวยๆเอาเลยค่ะบอน ตั้งแต่เดี๋ยวปลูกกันนี่ขายแหละคือฝรั่งสิซื้ออยู่บ่ฮึ มันสิซื้อแต่ไทยบ่ <laughs> บ่แพงดอกจ้ะ 4 ปอนด์ 99 เกือบ 5 ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณจักบาท 200 กว่าบาทนิดๆนี่แหละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ